ปู่จ๋าผลผลิตปีที่แล้วนี่ได้หลายปานใด
อยู่นี่มัน11ไร่11 ไร่ได้
11 ไร่ ปู่จ๋า ระหว่างข้าวหว่านกับข้าวหยอดเนี่ยได้ผลผลิตส่ำกันบ่จ๊ะปู่
มันได้ สำคัญบ่มันก็มันแตกต่างกันมันลดปุ๋ยนั่นแหละปุ๋ยเคมีก็บ่ได้เปลืองใด
ไร่ละ10 กิโล
บ่ เครื่องนี้ซื้อมาเท่าไหร่นี่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งรถหยอดข้าวนะคะ โดยใช้รถไถ นะคะ รถไถ50แรงค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเอา ตัวรถหยอดข้าวนะคะพ่วงติดกับ ทางตูดรถไถนะคะ นี่ค่ะกำลัง ขี่มาค่ะ นาบ่อนนี้นะคะ เพิ่นก็เฮ็ดได้ประมาณ2ปีแล้วนะคะ ปีที่แล้วเพิ่นก็เฮ็ดค่ะ ปีนี้เพิ่นก็เฮ็ดค่ะ เป็นปีที่สองเด้อค่ะ ของสตังค์เด้อค่ะ ทันละหยอดนะคะ เพราะว่ามีคนเขายืม ตัวรถหยอดข้าวนะคะ ไปหยอดเบิ่งค่ะ เพราะเขาเห็น ลุงนะคะหยอดแล้ว มันใช้ดีอะค่ะ เขาก็เลย ขอยืมไปหยอดแหน่เด้อค่ะ พู้นค่ะ บ่อนโตถังหยอดข้าวเขาเด้อค่ะ สิมีหลายหัวค่ะ เขาใช้รถไถเด้อค่ะ ลากไปเลย ไหน ก่อนที่สิหยอดเด้อค่ะ ก็ต้องเอารถไถนะคะ มาไถแล้วก็ใช้โรตารี่นะคะ ตีดินให้ละเอียดก่อนเด้อค่ะ จั่งสิหยอดได้ค่ะ เพราะว่ามันสิ
อันนี้
ทำให้หยอดง่ายค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวมาจากสุรินทร์เด้อค่ะ
นี่เขางามอยู่เด้อล่ะ
เนาะ เม็ดข้าวงามอยู่เดะเนาะ
เออ
หัวหยอดก็มี8หัวเด้อค่ะ นั่นเด้ เม็ดข้าวกำลังไหลลง
เออ
เขาว่าบ่เกิน10กว่า นี่เขาว่าเลย
บ่
ไร่ละ10กิโล
10ประมาณ13บ่
อืม
สันใส่รถเครื่องหยอดตัวนี้เนี่ยของรถใหญ่นี่ ก็ประหยัดด้วยเลยล่ะ
ประหยัดว่ะ
อืม
แต่ว่าผลลัพธ์มันได้หลายกว่านั่นน่ะเห็นบ่คู่หยองเขาเฮ็ดอ่ะ
อืมค่ะ
อันนั้นมันรถหยอดน้อย
ติ
เออ
จ้ะ
ตัวนี้มันประหยัดแฮงอะไร
หนักไหม รถไถก็บ่ได้แล่นเร็วเด้อค่ะ เขาก็สิค่อยค่อยแล่นให้รถหยอดเนี่ยหยอดข้าวไปได้เด้อค่ะ
แล้วหยอดได้เงิน
อันนี้เป็นเจ้าของนาเด้อจ้า ปีที่แล้วก็หยอดไป
ใช่
ปู่ซื้อเม็ดพันธุ์ข้าวมาเองแม่นบ่นี่
ซื้อเมล็ดพันธุ์เองก็
จ้า ได้ซื้อมาหลายบ่ มันเปลืองบ่นาเม็ดพันธุ์ข้าว
สิอยู่เต็มที่ก็12 กิโลต่อไร่
จ้า ก็ถือว่าบ่เปลืองหลาย
12 กิโลต่อไร่เต็มที่นี่เขาหยอดปีนี้เขาใส่10 กิโลต่อไร่นี่หยอดเยอะเด้อนี่
โอ
อืม
หย้อดเยอะนี่10 กิโลต่อไร่
ปู่จ๋า ผลผลิตปีที่แล้วนี่ได้หลายปานใด
อยู่นี่มัน11 ไร่11 ไร่ได้9อุ้มอุ้มละ1
11 ไร่
ตัน
โอ
นี่เฉพาะนี้11
้
ไร่นี่ อุ้มละ 1 ตัน
11 ไร่
ได้หลายกว่าวานอยู่
ก็เลยว่ามันทีเกินไปก็จังมา ลดเมล็ดพันธุ์ลงเหลืออยู่ไร่ละ10 กิโล
อ๋อ
ไร่ละ10 กิโล แต่นั่นเฮาก็จิตนะมาประเมินเบิ่งว่าการที่กับห่างนี่มันสิได้ผลผลิตจังได๋คอยสิสอบเบิ่งปีถัดไป
อ๋อ จ้าจ้า
เป็นการทดลอง
การทดลอง มีช่องมันแลนมี
จ้า
ปลาจะสิเฮาสิเลี้ยงปลาร่วมสิเป็นปลาตะเพียนปลา เขาเรียกปลาสลิดแหละมันส่วนใหญ่มันหลาย
จ้า แม่น มันหยอดแล้วมันมีช่องว่างให้ปลาว่ายได้นำ
ได้จากร้านนี่แหละเอามาให้ตอนนั้น
เรา
ปลา
ปู่จ๋า ระหว่างข้าวหว่านกับข้าวหยอดเนี่ย ได้ผลผลิตส่ำกันบ่จ๊ะปู่
มันได้ สำคัญบ่มันก็มันแตกต่างกันตัวลูก
อืม
เคยหน้านี่เฮา หว่านนี่มันสิ ผลประโยชน์ของมันมันสิได้น้อย
อืม
เนื่องจากที่ว่ามันหนึ่งมันพุ่มมันหนาเนาะ
อ๋อจ้ะ
มันหนาขึ้นไปห่วงมันก็บ่ได้
จ้ะ
ห่วงมันบ่ใหญ่
จ้ะ
ห่วงบ่ใหญ่ แล้วก็ผลผลิตนี่ คิดเบิ่งไร่หนึ่งนี่เฮาสิได้ประมาณบ่เกินแต่400 กิโล
อื
ไร่หนึ่ง
ม จ้ะ
ถือว่าได้น้อยมันลดครึ่งต่อครึ่งกันเลย
จ้ะ
ลดครึ่งต่อครึ่งกัน
แล้ว
บ่คือเฮาหยอดนี่มันสิ
อืม
ได้ย้อนหนึ่งแหละห่วงมัน มาสังเกตไหมว่าออกดอกร่วงนี่ปึ๊บตอนนั้นมันก็ขึ้นคือเขาตะกร้าเฮาเนาะขึ้นตะกร้าเป็น
อืม จ้ะ
ปลาเป็นปุ่มเป็นนั่นไอ้ต้นนี้มันปึ๊บนี่แต่ข้างล่างมันห่างแต่ขึ้นมาข้างบนมันห่วงมันสิหนา
จ้ะ จ้ะ
ห่วงมันมุ่งห่วงมันใหญ่
จ้ะ
นี่คือข้อแตกต่างกัน
อืม
ก็สิได้หันมาหยอด
จ้ะ
จ้ะ
เราปลูก
ก็ มันลดปุ๋ยนั่นแหละปุ๋ยเคมีก็บ่ได้เปลืองใด
จ้ะ
เขาก็สิมีสูตรบำรุงของเขาคือ พ่นบำรุงให้อาหารทางใบที่แรกเขาลองพื้น นี่11ไหนนี่มันสิ3กระสอบนี่เบิดนี่3กระสอบ
จ้ะ
ลองพื้น
ถือว่าบ่เปลืองเนาะจ้ะ
บ่ ปีแล้วนี่แทบสิว่าบ่ได้ใส่เลยปุ๋ย
โอ้
เอามาไว้ก็ได้ใส่ยาให้คนอื่นเอาไปซื่อๆ
อืมจ้ะ ถือว่าประหยัดค่าปุ๋ยค่าเม็ดพันธุ์ข้าวไปได้หลายเลยเดะเนาะปู่
ประหยัด เขาเอาเมล็ดพันธุ์นี่ไม่ไปขายมาจำหน่ายแล้วก็กลับหาเขาลดเมล็ดพันธุ์ลงนี่มันถูก
อืม จ้ะ
กันหลายลูกได้
แม่นจ้ะปู่
ครับนี่จะหันมา นี่เกษตรก็มาสอบแบบนั่งนี่
จ้ะ อ๋อ
มาถามเขาก็เอาข้อมูลตัวนี้ไปกระจาย ในบ่อนอื่นคือกัน
จ้ะ
เขาว่าเขาเป็นเกษตรกร ทำนาอินทรีย์สมัยแต่ก่อนเนี่ย คนเริ่มแรกเริ่มต้น
จ้ะ
บ้านน้องผู้น้อย ครับ
ไร่ละ10 กิโล
บ่
อืม
เฉลี่ยไร่ละ10 กิโล
เขาใส่จานหยอดจักรูลุง
ตัวนี้มัน
จักลูนะ
มีอยู่ มันนี่อยู่นะประมาณ ตัวนี้20ตัวนี้20 25 หู
อืม
25 รู แบบโรย
มันสิ ตกประมาณไร่ละ 10 โลบ่
10 โล พันข้าว ไร่ละ10 กิโล
อืม เครื่องนี่ซื้อมาเท่าไหร่นี่
50,000 กว่าบาท
50,000
50,000
เวลา เอาขี่รถไถหยอดช้าช้าจั่งซี้มื้อหนึ่งหยอดได้
ตัวนี้
ประมาณจักไร่
เต็มที่ได้30 ไร่
อ๋อจ้ะ
30 ไร่ต่อมื้อ
โอ้ส่ำนี้ก็เอาไปวะ รับจ้างยอนี่ไร่เท่าใด
ตัวนี้ยังบ่รู้ราคา
<laughs> หยอดของเจ้าของก่อน
ต่อแต่ของเจ้าของ
<laughs>
อืม
เครื่องนี่มัน50,000 52,000
52,000เขาให้จานมาจากอัน ฮะ
จานนี้จานเดียนบ่
จานหยอดนี่นะ บอกว่าแต่เขาให้มาเปลี่ยนลองมึงจัก
มันสิมี
2-3 อัน คือเราต้องไปสั่งเขากึ่งเอาเองบ่
ต้องไป เปลี่ยนก็ต้องไปสั่ง มาใหม่จังซี้นะ
อืม
จั่งสิหยอดข้าวโพดหยอดหยัง มันหยอดได้หลายอย่างนะ
อืมอืม
ถั่วเหลืองข้าวโพด
หยอดข้าวโพดได้นำแม่นบ่
แม่น มันบ่ได้หยอดได้
ถือว่าใช้งานได้หลายอย่าง
อันนี้ก็สิเป็นจานเปิดร่อง
ตัวนี้แหวก
จานกดร่อง
ตัวนี้แหวกห้อง ตัวนี้เป็นพวกแหวกห้อง
กดร่องลงแล้วก็ ข้าวสิลงนำนี่
มันนี้มันสิมีขาตัวนี้
ตัวนี้ก็สิเป็น
ปิดดิน
เตะกบร่อง
ปิดห้อง
มันสิลงถังละสองแถวแม่นบ่
บ่ถังละแถว
เหรอ อืม
ตัวนี้มันจะเป็น8แถว
อ๋อแปดแถว
8 แถว
เริ่มแรกเห็นใบมันออกมา
ใช่
<laughs> ว่าแต่มันลงถังละสอง
ตัวนี้เป็นตัวไถกบนี่กันนกกันหยังมันกิน
อ๋อเหรอ
มันพวกนกพวกหนูมันมาโกยกินเนาะ
หรือว่ามันไหลออกมาจากนี่
ตัวนี้ มันเป็นร่อง บ่นี่สิกบดินนี่เอาดินไปกบ
อ่า
จบ ปิดหูร่องมันเข้าลง
นะ
นี่เด้อค่ะงานบ่อนนี้ล่ะค่ะงานที่เขาตีดินไว้เด้อค่ะเขาก็สิหยอดเบิดเลยเด้อค่ะส่วนสองงานทางพู้นเด้อค่ะเขาก็ได้หยอดแล้วล่ะค่ะ ปู่เลาก็บอกว่าประมาณ10กว่าไร่เด้อค่ะเขาหยอด เป็นจั่งใดกันบ้างคะกับข้อมูลการหยอดข้าวเด้อค่ะโดยใช้รถไถใหญ่ค่ะตัวนี้บ่แม่น รถไถเดินตามของสตังค์เด้อค่ะบ่แม่นเครื่องหยอดรถไถเดินตามค่ะถ้าไผสนใจก็ลองเบิ่งได้เด้อค่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากสตังค์ค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย